ไปให้สัมภาษณ์
ครับ
ว่าเป็นคนคลั่งรักถึงกับยอมตายได้ เออคนก็โฟกัสไปว่าคนนั้นใครเอ่ย
พูดเล่น
เออ
ไม่หรอกพูดว่าข้างรักตายได้ก็คือบอกว่าพูดเล่นเนี่ยก็บอกเขาไปแล้วว่าไม่จริงอะไรเงี้ยครับผม ก็ถ้ารักใครก็รักครับ เออ
แล้วรักใคร
อะไรนะ
แล้วรักใคร
รักใครก็รักอ่า
คุณพ่อคุณแม่ อ่า
<laughs>
เออเก่ง ไปได้ไปได้
รักนะ
เห็นเห็นกระแสเห็นกระแสแฟนคลับไหมว่าเขาโยงว่า
เขาโยงเออโยงโยงไปหาใครเออ
ไม่ผมว่าเรารักกันอยู่แล้ว อ่ามันก็ก็ก็จริงๆหมายถึงว่าเราเราอยู่กันมาขนาดนี้เราเราผ่านอะไรกันมาขนาดนี้เราเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ผมผมก็รักเขาเขาก็รักผมอยู่แล้วแล้ว
รักไหม
ฮะ
รักไหม
รักดิ
เออ
โยนเก่งเนอะ
ถ้ารักนี่เดี๋ยวให้แคเมดอ่า
โยนให้แทนเลย
<laughs> รักใครต้องให้แคเมดนะครับ
อ่า
ใครของอีกแล้ววะโถ
กระเทยเกิดไปไม่ถูก
ครับ
เวลา
อะไรนะครับ ครับผมก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับพี่รู้สึกว่ามันมันก็ในชีวิตเรามันมันมีหลาย ๆ มุมหลาย ๆ ด้านมากความรักก็คือส่วนหนึ่งของพี่เหมือนกันเหมือนมันสอนพี่ด้วยมันทำให้พี่เข้าใจคนมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเหมือนวันนี้ให้สัมภาษณ์เนี่ยพี่แบบว่าเหมือนพี่เป็นคนละเอียดอ่อนกับความรักมาก
ครับ
อะไรเงี้ยเรา sensitive มากเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็เป็นคน sensitive ครับอย่างเวลาเหมือนเหมือนความรักเงี้ยมันที่จริงรวมถึงแฟนๆด้วยรวมถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำงานด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยพี่จะเป็นคนที่รู้สึกว่าพี่อยากพี่อยากดูแลคนรอบๆตัวพี่ให้เขามีความสุขมากที่สุดครับผมก็เลย sensitive
ถ้าเจอ ถ้าเจอความผิดหวังจะไหวไหมพีถ้าเกิดเราเป็นคน sensitive กับความรักขนาดนี้
ก็เจอความผิดหวังจะ sensitive ไหมใช่ไหมครับก็คงอาจจะมี fail บ้างอาจจะมีเศร้าบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเหมือนชีวิตอะเนาะมันมันหลายๆเรื่องมันไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะครับเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราต้องเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดและก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งมากกว่าครับ
ที่เราให้สัมภาษณ์กับพี่วูดดี้ไปอันนั้นมันเป็นมุมมองความรักของเราตอนที่สมัยแบบ
สิบเจ็ดสิบอะไรอย่างนี
เออสิบเจ็ดสิบแปดอย่างตอนนี้เองมุมมองความรักของเรามันเปลี่ยนไปไหมพีพี
้ ก็ยังข้างรักเหมือนเดิมอ่าเออเปลี่ยนไหมดูแล้วเหรอ
หืม ฮะ อะไรนะดูดูครับดู
ดูแล้วเหรอ
เออ
ดูอยู่แล้วเราก็ต้องติดตามผลงานกันและกันอยู่แล้ว
แล้วแล้วแล้วมุมมองความรักของบิวกิ้นล่ะลูกเออ
ของพี่กิ้นเป็นไงบ้างพี่กิ้น
หนูทุ่มเทไหมหนูทุ่มเทไหมหรือ
ผมเหรอ ความรักเหรอผมว่าผมว่าสำหรับผมนะผมแทนค่ามันเป็นความสุขมากกว่าเราเรามีความสุขที่เราจะได้มีความรักแบบไหนทำอะไรกับความรักหรืออะไรยังไงผมว่าทุกอย่างคือขอแค่เราทำแล้วเรามีความสุขแค่นั้นก็พอเราจะรักอะไรก็ได้แบบไหนก็ได้
แต่เมื่อกี้เราแอบสะดุ้งนะที่พีพีบอกว่ามุมมองความรักเปลี่ยนไปไหม
ไม่เหรอครับไม่เหรอฮะ
เออ เออแต่พี่กิ้นจะเป็นสายยอมนะ
อะไรนะฮะ
จะเป็นสายยอมใช่ไหม
นี่พี่เป็นคนมองขาดนะฮะเนี่ย
ข้างหน้าไงข้างหน้ายอม
อ่
ข้างหลัง
ข้างหลัง
า
อีกคน
ข้างหลังไม่ยอมเหรอ
ฮะ
ข้างหลังไม่ยอมเหรอ
ไม่เคย
อะไรนะฮะเอ่อผมเป็นคนคลั่งการทำงานแล้วกันอา
เออ่ เป็นคนรักการทำงาน
อ่าเรามีความสุขที่เราได้ทำงานไงอ่าได้มาเจอพี่ๆใช่ไหมฮะ
อ่ะต่อเลย
เดี๋ยวมี
อ่ะ
อ่า
เออ
ครับ
กับทริปล่าสุด
ทริปล่าสุดของเรา
ทริปล่าสุดที่ไปกับพี่เจพี่เหนิงพี่
อ่า
แก๊งแก๊ง
ที่เขาไปเป็น
มะปรางพี่โอบ
แก๊งแก๊งแก๊ง
คู่กันหมดไง
อ๋อ เพราะเขาไปเป็นคู่ไงเราไปคนเดียวเราก็ต้องโพสต์สู้ไปเลย
เออ
รูปรูปเราออกมาจากห้องนี่คือแบบว่าปังอยู่นะ
แต่เราก็ใช้เขาถ่ายนะ
อ่า
เออ
ไม่ตายไม่ตาย
รู้สึกว่าเราเด่นสุดไหมฮะเพราะเราอยู่
ก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเด่นสุดหรอกครับแค่รู้สึกว่าพอ ก็มีมีความสุขมากกว่าที่ได้ไปเที่ยวกับพี่ๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่จริงถ้าไม่ไปภูเก็ตกันเราก็นัดเจอกันที่นี่อยู่แล้วกรุงเทพอะไรเงี้ยครับผมก็เจอกันบ่อยอยู่แล้วครับ
อ่า
อืมทำตัวให้สมเป็นเป็นซีนแบบราชินีภูเก็ตอย่างนี้เนาะอย่างนี้เนาะ
อยู่ center
เออ
เออ center ไปเลย
อวยยศ
center center
ใช่ฮะ ดีครับดีครับ
เออ
เยี่ยมเลยฮะ
ไม่ ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวในมือสั่นบ้างไหมอะไรเงี้ยไม่เลี้ยวในมือสั่น
เอาละฮะ ไม่ไม่ครับเขามีความสุขแบบไหนก็ให้เขาทำไปคือคือคนเราคนเรามีความสุขไม่เหมือนกันนะเขา
เออ
เฮ้ยไม่ไม่มันสิทธิ์ของเขาสิทธิ์ของเขา
เดี๋ยวเราถอดบ้าง
ฮะ
เดี๋ยวเราถอดบ้าง
ไม่ผมไม่ค่อยไม่ให้ฟังนะ
แล้วเราไม่ไปกับเขาหรอทริปนั้นน่ะ
เออ
ติดสอบ
ผมผมติดสอบผมติดสอบใช่
อ๋อ
แต่ว่าผมผมก็ไปทีหลังไงใช่
เอาคือไปอีกทริปหนึ่งอ่ะบิวกิ้นที่ไปที่พังงา
ใช่ ใช่ไปพังงาแล้วก็ไปภูเก็ตด้วยครับใช่
อ่ะพี่ขออนุญาตถามเรื่องเรียนนิดนึงเหมือนมันก่อนหน้านั้นมันเคยมี plan จะแบบว่าไปเรียนต่อหรืออะไรยังไงยังยังยังพับโปรเจกต์ไหมหรือจะไปต่อหรือยังไงลูกเออ
ครับ ก็ที่จริงพี่กำลัง กำลังคิดคิดอยู่เหมือนกันครับว่าว่าว่า plan ในอนาคตจะเป็นยังไงครับผมก็ต้องรอดูโปรเจกต์นี้ด้วยที่ที่พอตอนนี้มันเพิ่งเริ่ม set up อะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าอยากให้เวลากับมันด้วยแล้วก็เรื่องงานด้วยครับ
เออจริงๆเอางานเป็นหลักเอางานที่นี่เป็นหลักก่อนใช่ไหมลูกตอนนี้
อืม ครับผม
เออจริงๆยังมีความแบบอยากจะไปโกยไปเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย
อยากไปไหมอยากไปครับ
ก็จริงๆยังต้องต้องดูก่อนว่าหมายถึงอ่าจริงๆอย่างอย่างอย่างตัวผมเองผมก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเรื่องเรื่องความสนใจในการเรียนเรียนจริงๆก็ยังมีเปลี่ยนบ้างหมายถึงว่าเราเราสนใจจริงๆเราคิดว่าเราอยากไปเรียนแหละแต่ว่าตอนแรกเราอาจจะอยากไปเรียน finance หรือว่าสักบ้างเฮ้ยเราเราอยากจะไปต่อ
จ้ะ
marketing เหมือนเดิมเฮ้ยตอนนี้แบบเริ่มไปทำ management อะไรเงี้ยพอพอพอเหมือนเรายังไม่นิ่งเรื่องเรื่องเรื่อง
เรื่องแนวทาง
คอร์สที่เราจะไปอะไรเงี้ยเราก็ยังเหมือนกับว่าไม่นิ่งเรื่องที่ที่เราจะไปด้วยอะไรเงี้ยว่าที่ไหนมันเด่นยังไงอะไรยังไงเทอมมันเปิดยังไงอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
เดี๋ยวรออัพรออัปเดตอีกครั้ง
งานแฟน
ใช่
แฟนคลับสบายใจได้อยู่ไทยอีกหลายปี
อ่า
น่าจะอีก
ยังอยู่สักพัก
สักพักครับสักพัก
ครับสักพัก
ที่จริงถ้าจะไปเรียนไปเรียนพร้อมกันเลยไหม
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ตั้งใจตั้งก็อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แต่ว่าคือผมว่าผมว่ามันอยู่ที่ว่าใครแบบอยากเรียนอ่าวิชาไหนศาสตร์ไหนอะไรเงี้ยมันอาจจะเหมือนกับว่าบางบางยูมันจะแบบเด่นไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับ
เดี๋ยว
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าไปทั้งทีก็อยากจะไปเรียนเหมือนที่ที่แบบเราอยากไปจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตย้อนไปเรื่องทริ
พี่ขอยูเทิร์น
ไป
ปเมื่อกี้
นิดนึง
ยูเทิร์นยูเทิร์นกลับไปภูเก็ตอีกทีนึง
ยูเทิร์นแป๊บหนึ่ง
ยูเทิร์นกลับมา
กลับ
พา
เหรอ
นิดนึง
กลับภูเก็ตพากลับภูเก็ต
เพราะว่าทริปนั้นเป็นทริปกระชับรักของเจเจต้าเหนิง
เจเจต้าเหนิงกับพี่ที่เรารักมีข่าว
เอาเขาก็ชับรักกันเหรอเขาเขาเขาเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เออ
ก็มีข่าวทะเลาะกันไงเหมือนว่าเป็น
เอ้าเหรอ
เรารู้เรื่องไหมเรารู้เรื่องไหม
อุ้ยตายแล้ว
อะไรนะครับ
เจเจกับต้าเหนิง
ที่ทะเลาะกันนะเรารู้เรื่องไหม
เรื่องที่เขาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออเขาบอกเป็นเป็น
เห็นข่าวไหมเห็นข่าวไหม
เหมือนเราเป็นตัวกลางเหมือนเราเป็นตัวกลาง
ไม่นะหนูก็เห็นเขาก็รักกันตลอดนะ
อื
เออเขาไปก็จับมือกันตลอดนะ
ม อ่
ก็ยังหวานเขายังหวาน
เขายังหวานเหมือนเดิม
น่ารักเหมือนเดิมครับน่ารักเหมือนเดิม
จริงๆมันมีแซวเขาบ้างไหมครับคู่นี้กับข่าวคราวที่เกิด
อาจจะมีรำคาญบ้างนิดหน่อย เขาไปคนเดียว
อันนี้ฝากบอก
เออฝากบอกพูดให้ใครได้ยินนะพีพี
เลยอะไรนะ
เพลงหา
อ๋อ ก็ก็ดีจริงๆอ่ะ อ่าผมวันนั้นเหมือนวันนั้นผมผมทำงานอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วเหมือนกับว่า อ่าพี่พี่เมษาผู้จัดการผมเขาก็บอกว่าเออเหมือนว่าพี่พี่ตู่เหมือนชวนชวนไปทำ cover ด้วยอะไรเงี้ยก็เหมือนจริงๆเราดีใจมากนะเพราะว่าเรา อะไรนะ
เพลง
ใช่ผมดีใจมากเพราะว่าเหมือนพี่พี่ตู่อะเหมือนเราฟังเพลงเขามาตั้งแต่เราเด็กๆแล้วเราก็ชอบชอบสไตล์การทำเพลงเขาความเป็น soul หรือว่าวิธีการร้องของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเรา มีโอกาสได้ไปร้องเพลงเขาเราโอ้โหเราดีใจมากจนไปถึงวันที่อัดอะไรเงี้ยพี่ตู่ก็คือช่วยผมเยอะมากแบบเหมือนกับว่าเขาให้เกียรติเรามากๆอะไรเงี้ยเขาให้อิสระเรามากแล้วเขาก็เหมือนกับว่าช่วย support สอนอะไรเราเยอะมากรวมถึงวันที่แบบไปถ่ายด้วยอะไรเงี้ยพี่ตู่น่ารักมาก
พี่ตู่ก็ชมเราว่าเราร่วมงานด้วยแล้วน่ารักมากๆ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณพี่ตู่ครับ
เออ
อะไรนะ
ลูกพี่ตู่เขาเขินเราด้วย ลูก
ลูกลูกลูก อ๋อ
เราก็เลยเขิน
วัน
พี่อธิบายสกิดหน่อยเร็ว
วัน วันนั้นผมผมผมเจอน้องน้องเขาแบบเขินมากเลยเขาแบบเขาแบบไม่ไม่กล้ามาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่น้องน่ารักมาก
โอเคสุดท้ายสวัสดีปีใหม่ Happy New Year หน่อย
ฝากฝากผลิตภัณฑ์แคร์เมดอีกทีนึงลูก
ครับผมก็ยังไงพวกเราสองคนนะครับฝาก Clare Made ด้วยนะครับ ผมจะวางขายวันแรกนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับ ที่ Facebook ของทาง Clare Made Official นะครับผมแล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของทาง Clare Made Official ได้เลยครับ
ครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาเหมือนคุยกับพี่ๆกับทุกๆคนอีกก่อนก่อนที่จะข้ามปีนี้ไปหรือเปล่าก็ขออนุญาตอวยพรปีใหม่พี่ๆทุกๆคนแล้วก็
ครับผม
ทุกๆคนที่ดูอยู่ขอให้ทุกคนเอ่อมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้สมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะครับ
ครับผม
พี่พีพี่พีอวยพรหน่อย
กับแฟนคลับเลย
ครับผมก็ Merry Christmas และ Happy New Year ทุกๆคนนะครับ ก็ปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลย คิดอะไรก็สมหวังนะครับ แล้วก็ ปีหน้าก็ถ้ามีโอกาสเนาะหวังว่าเราจะได้เจอกันถ้าสถานการณ์อะไรดีขึ้นครับผมก็อยากเจอทุกๆคนครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ